63นะครับ1ตุลาคม63ถ้าท่านนับว.21นะครับว.21คือ5ปี5ปีก็คือถึง1ตุลา6อะไรครับ1ตุลาคม68 1ตุลาคม68ท่านก็ต้องไปดูว่า1ตุลาคม68เนี่ยท่านได้PA ไปกี่รอบแล้ว1ตุลาคม68 5ปีเนี่ยยื่นไม่ได้แล้วว.21เนื่องจากเกิน30กันยา65นะครับตัดไปเลยเพราะฉะนั้น จาก1ตุลา63ที่เป็นคศ1ท่านบวก4 PA ได้เลยครับบวก5ไม่ได้แล้วเพราะว่า5ปีว.21เกิน30กันยา65นะครับจาก1ตุลา63ท่านบวก4ปีคือยื่น PA นะครับก็เป็น1ตุลา บวก4ก็เป็น6 67ณ1ตุลา67เนี่ย ยื่นอะไรได้บ้างใช้ผลงานอะไรได้บ้างนะครับ1ตุลา67ท่านก็ไปดูเลยว PA รอบแรกที่จะได้ก็คือเริ่ม1ตุลา64ถึง30กันยา65 1ตุลา64ถึง30กันยา65นะครับอันนี้เป็นรอบที่1เมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าเขายื่นได้1ตุลา67นะครับ รอบที่2ครับก็เริ่ม1ตุลา65ถึง30กันยา66นั่นคือ PA รอบที่2ก็ได้แล้วเพราะยังไม่ถึง1ตุลา67นะครับ รอบที่3อ่ะ PA รอบที่3ก็1ตุลา66ถึง30กันยา67ท่านได้ PA รอบที่3ด้วย เพราะเมื่อกี้นี้ท่านครบ4ปีตอน1ตุลาคม67เพราะนั้นท่านได้ PA ครบกี่รอบเลยครับ3รอบเลย นับตั้งแต่คศ1ไปนะครับท่านครบ PA 3รอบ อายุ4ปีของท่านเนี่ยมีผ่านผลงาน PA แล้ว3รอบเพราะนั้นท่านใช้ PA ทั้งหมดเลยโดยไม่ต้องมีว.21มาเลย นะครับอันนี้คือสำหรับคำถามข้อที่3ที่ถามมาเมื่อสักครู่นะครับ